ระยะทางพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลาพิสูจน์ที่ปลายผล ทำงานหนักมาครึ่งหนึ่งชีวิตคน บรรลุพ้นภาระนั้นในวันนี้ ขอประกาศคนแกร่งหัวใจเพชร ครูไพรัชทำงานเสร็จสมศักดิ์ศรี เปรียบดังเรือถึงฝั่งพ้นนที น้อมสดุดีครูคนนี้ด้วยดวงใจ นายไพรัช อินทุรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับ มศสาม ที่โรงเรียนลาดยาววิทยาคม ระดับ มศห้า ที่โรงเรียนนครสวรรค์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่แผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาตรี ประเภทก ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ด้านครอบครัว สมรสกับนางอัญชนาอินทุรัตน์ มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือ นางสาวพิชยาอินทุรัตน์ และนางสาวพนิดาอินทุรัตน์ ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในตำแหน่งครู ที่โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับการโอนย้าย ข้าราชการครูมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ แผนกวิชาช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ คุณครูไพรัช อินทุรัตน์ ท่านสร้างสรรค์สิ่งดีมีคุณค่า ในชีวิตราชการที่ผ่านมา ท่านนำพาช่างยนต์ให้ก้าวไกล สุดเส้นทางครูช่างในวันนี้ หากมิสุดความดีที่มอบหมาย สุดฝีมือ สุดกำลัง สุดแรงกาย แต่มิใช่สิ่งสุดท้ายเพื่อสังคม หมดเวลาเพียงหน้าที่ที่จำหมด ยังปรากฏรอยผลงานการพร่ำสอน รอยใส่ใจ รอยห่วงหา รอยอาทร ยังย้ำย้อนว่าครูนี้มิหมดใจ
ถ้าอาจารย์ไพรัช เป็นหัวหน้าแผนกที่ดี เป็นพี่ที่ดี มีความรู้ความสามารถท่านก็เกษียณอายุแล้วแผนกก็มีความเสียดายผมในฐานะน้องก็รักและเคารพท่านเสมอครับขอบคุณมากครับ
ผมสุเมธเฉลิมพันธ์ หัวหน้างานบุคลากร ก็ขอกล่าวความรู้สึกในใจกับอาจารย์ไพรัช อินทุรัตน์หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ อาจารย์ไพรัช ท่านเป็นคนนิสัยดีนะครับก็ ร่วมงานกันมาหลายปีนะครับท่านเป็นคน พูดตรงนะครับทำจริงนะครับ ตั้งใจในการทำงานนะครับท่านเป็นคนขยันนะครับ ขยันทำงาน ทำงานด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตทำงานไว ท่านคิดงานพัฒนาแผนกวิชาช่างยนต์ของเรา นะครับหลายปีหลายครั้ง ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับเราจะเห็นผลงานของอาจารย์ไพรัช อย่างมากมายนะครับกล่าวในที่นี้ก็คงจะไม่จบนะครับ ก็พูดสั้นๆก็คืออาจารย์ไพรัช เป็นครูนะครับ ที่ ในความคิดของผมนะครับก็เป็นครูที่ น่าชื่นชมและก็ น่าจะเอาเป็น ครูตัวอย่างนะครับของแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ ก็ขอกล่าวความรู้สึก อย่างตื้นตันใจ เสียดายอาจารย์ไพรัชนะครับแต่ วัฏจักรมันก็มานะครับอาจารย์ไพรัชก็เกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้อาจารย์ไพรัชนะครับเกษียณอายุราชการ โดยมีความสุข ทั้งในด้าน ตัวท่านเองและก็ชีวิตครอบครัว ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับ อาจารย์ไพรัช อินทุรัตน์นะครับ หัวหน้าแผนกช่างยนต์ใน ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการ ก็ แสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ที่ ได้หยุดพักนะ สำหรับ ผมนะความประทับใจนะที่มีต่ออาจารย์เนื่องจากอาจารย์เนี่ย เป็นอาจารย์ที่สอนมาตั้งแต่ ระดับปวช ปวส ซึ่งอาจารย์เนี่ยมีความสามารถ หลากหลาย สามารถสอนได้ทุกวิชา โดยเฉพาะวิชาคำนวณครับนะทุกคนต้องผ่านอาจารย์มาอยู่แล้ว ซึ่งก็ ขอให้อาจารย์มีความสุขในในการเกษียณนะ ในครั้งนี้นะสามารถ นะหยุดพักนะในในการทำงานที่ร่วมกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็น ผู้ที่มีความตั้งใจในการทำงาน มุ่งมั่น มุมานะ ต้องทำให้สำเร็จนะ ไม่ว่าจะงานต่างๆที่อยู่ภายในแผนกหรือใน วิทยาลัยนะ งานในแผนก เป็นการพัฒนาไม่ว่าจะทำ หลังคาต่อเติมอาคาร จนงานสุดท้าย ที่ท่านทำก็คือ นะศูนย์ Excellence นะ ศูนย์ความเป็นเลิศนะ ทางวิชาชีพ รวมอีกหลายๆงานไม่ว่าจะเป็น ห้อง นะอีสุ หรือแม้แต่ ป้ายของแผนกนะที่ท่านอาจารย์นะร่วมกันพัฒนาแผนกครับงั้นขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับก็ก็ขออวยพรให้หัวหน้าแผนกอาจารย์ไพรัตน์นะครับที่อยู่มา จากวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ท่านก็ทำ อะไรเพื่อแผนกเยอะนะครับ ผมในนามของครูในแผนกช่างยนต์ ก็ขอให้ท่าน มีความสุขความเจริญนะครับที่จะเกษียณไป และขอให้ร่างกายแข็งแรงครับ ก็คงจะมีเรื่องที่ บอกกล่าวไว้กับ คณะ ของ พี่ไพรัตน์ไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับสวัสดีครับผม ในฐานะของครูแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ ขอ อวยพรให้กับท่านอาจารย์ไพรัตน์อินทุรัตน์ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการไปนะครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ได้มีโอกาสหยุดพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ได้ทำในสิ่งที่ตนท่านรัก นะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม อาจารย์ดาวรุ่งภูนทองนะครับอยู่แผนกวิชาช่างยนต์ ต้องขอแสดงความยินดีกับ นะครับอาจารย์ไพรัตน์อินทุรัตน์จะเกษียณในเดือนนี้นะครับ <coughs> ส่วนตัวผมนะครับอาจารย์ไพรัตน์ก็คือ เป็นอาจารย์ผมตั้งแต่มัธยมนะครับสอนโรงเรียนทัตโกวิทยาคม นะครับอำเภอทัตโกนะครับ ส่วนอาจารย์ไพรัตน์ในขณะที่ท่านเป็นอาจารย์ อยู่ในวิทยาลัยเทคนิค จากการสัมผัส ในส่วนตัวของกับผม นะผมคิดว่าอาจารย์ไพรัตน์ เป็นผู้นำที่ดีนะครับเป็นหัวหน้าแผนกที่ดี นะครับเป็นอาจารย์ที่ น่าเป็นแบบอย่าง นะครับน่าเป็นแบบอย่าง ในการสอน หรือให้ความรู้ นะครับการปรึกษา นะครับ ในการที่อาจารย์ไพรัตน์ เป็น <coughs> หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ ท่านก็ได้สร้างความดีหลายอย่างนะครับหลายอย่างไม่เลือกว่าจะเป็นในเรื่องของ การบริหารแผนก นะครับการวางแผนแผนกการจัดระบบในแผนก นะครับ การหาแนวทางเพื่อที่จะมาพัฒนาให้แผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ได้ ประสบความสำเร็จหลายๆเรื่อง นะครับ หลายๆเรื่องส่วนอาจารย์ไพรัตน์ก็เป็นคนที่ไม่ถือเนื้อถือตัวนะครับไม่ถือเนื้อถือตัวเป็นกันเองนะครับเป็นกันเอง นะครับ เป็นห่วง มีเรื่องอะไรก็จะเป็นห่วงครูอาจารย์น้องๆนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวของ ครับผมก็ รักและครับเคารพนะครับอาจารย์ไพรัตน์อย่างยิ่งนะครับอย่างยิ่งนะครับรวมทั้งครูในแผนก วิชาช่างยนต์ด้วย นะครับ ก็คง ก็คงมีแค่นี้ขอให้อาจารย์ไพรัตน์ จงมีความสุขสมหวังนะครับในบั้นปลายชีวิตนะครับส่วนตัวกับผมเอง หรือในแผนก ก็คงคงไปเที่ยวแล้วก็แวะเวียนไปหากันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติแล้วก็ยังโทรคุยกัน ตลอดก็ยังนับถืออาจารย์ไพรัตน์เหมือนเดิม นะครับไม่มีเปลี่ยนแปลง นะครับขอบคุณครับ
ก็ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สถาปนิกคุ้มสะอาดนะครับ เนื่องในโอกาส งานมุทิตาจิตของอาจารย์ไพรัตน์อินทุรัตน์ นะครับในฐานะของลูกศิษย์ เพื่อนร่วมงานแล้วก็อาจารย์ที่ร่วมงานด้วยกันนะครับ อาจารย์ไพรัตน์เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับมีการดูแลลูกน้องดูแลทีมงาน มีการสนับสนุน กระตุ้นให้ลูกน้องทำงานตาม นโยบายที่ได้รับมอบหมายแล้วก็ช่วยกันพัฒนาองค์กรให้เข้มแข็ง อาจารย์ไพรัตน์ เป็นคนที่จิตใจดีมากดีครับใจดีงามนะครับอยู่ใกล้ๆแล้วมีความสุข จริงๆก็ไม่อยากให้เกษียณนะครับอยากให้ต่ออายุราชการอีกสักห้าปี นะครับเพราะว่าจะได้เรียนรู้งานจากอาจารย์ไพรัช เพราะอาจารย์ไพรัชถ่ายทอดเรื่องงานแล้วก็แนะนำประสบการณ์ชีวิตต่างๆได้ดี นะครับเนื่องในโอกาสนี้นะครับผมก็ขอให้อาจารย์ไพรัช มีความสุขมากๆมีอะไรก็ติดต่อกันนะครับช่วยเหลือกัน เป็นครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆแล้วก็ของลูกศิษย์ต่อไปครับขอบคุณครับ
อยากขอบคุณคุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือนพระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่าเป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของครู ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของ ครู